แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว มุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตา วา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 ว ครับเด็กๆกลับมาพบกับครูทีมอีกแล้วจากวันนี้นะครับครูทีมมีนิทานมาฝากเด็กก็คือดูจากหน้าปกครับเด็กเห็นอะไรครับเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เหมือนกันเลยสักตัวคืออะไรครับ แมลงเด็กบางบอกคนบอกว่าอะไรนะครับแมงอ้าว เอ๊ะแมลงหรือแมงดีนะเดี๋ยวไปดูข้างในนิทานกันเลยครับ นิทานเรื่องคุณแมลงต่อแถวอะไรกันนะแต่งเรื่องและภาพโดยโทโมโกะโอมุระ คุณแมลงต่อแถวอะไรกันนะ ถึงคุณแมลงทั้งหลายเรามีของขวัญพิเศษ มอบให้จ้ะลองปีนขึ้นมาสิจากเจ้ายุงลำดับที่ห้าสิบ เชิญเลยจ้าเชิญต่อแถวได้เลยมาก่อนได้ก่อนนะ โอ้โอดูคึกคักไม่รู้ฮะต้องลองไปดูกันดีกว่า มาที่มดลำดับที่สี่สิบเก้า ต่อแถวกันเยอะขนาดนี้เชียว เต่าทองบอกผมก็เพิ่งมาเหมือนกันครับ กิ้งกือกระสุนโอ้โอ เห่าไม้ขรุขระระวังนะ แมลงสาบทะเลมันแสบตานะเธอหิ่งห้อยมีอะไรรออยู่นะมีอะไรรออยู่นะ แมลงวันเก็บอาการตื่นเต้นไม่อยู่ละสิ ด้วงราลายเธอแปลกจังมวนหน้ากากอย่างนั้นหรอด้วงเสือญี่ปุ่น ระวังหล่น ไปนะจ๊ะ ชีปะขาวเมียว จิ้งหรีดระฆังเกรงเกรงหนีเร็วด้วง คุณแมวจ๊ะอย่ามาเล่นแถวนี้ เมียว ด้วงโรนวีวี วี จิงโจ้น้ำมาทางนี้มาทางนี้ มอดฟันเลื่อยเร็วเข้าเร็วเข้า จิ้งหรีดสน แบบนี้ก็แย่สิ เหลือบ ขาฉันติด ด้วงหนวดยาว ช่วยทำอะไรสักอย่างสิ ด้วงดินกับด้วงทองก็ทำอะไรไม่ถูก เจ้าแมงมุม ก็มันไม่ได้ทำอะไรนี่นะ คุณแมงมุมชักใยอะไรตรงนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เจ้าแมลงติดกันหมดแล้ว แมงปอง อย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ แมลงหางหนีบ เดี๋ยวฉันช่วยเอง แมลงสโตนฟลาย ดีจังเลย แมลงสาบ ได้ฟังแล้วผ่อนคลายจังเลย จิ้งหรีดกริกกริกกริ๊งกริกกริกกริ๊งกริกกริกกริ๊ง ขอบคุณสำหรับบทเพลงอันแสนไพเราะนะคุณจิ้งหรีด แมลงวันแมงมุม อ้าวฝนตกนี่ กิ้งกือแผลบคอแห้งอยู่พอดีเลย ตะขาบบ้าน อู้ ระวังให้เท้าเปียกจนลื่นนะจ๊ะ แมลงทับ นี่ระวังหน่อยสิ แมลงตับเต่า สะบัดสะบัดสะบัด ฟื้นคืนชีพ ผีเสื้อกลางคืน ตั๊กแตนหนวดยาว กริ๊ก ออกมาแล้ว จักกะจัน อีกนิดเดียวเท่านั้น ด้วงดินญี่ปุ่น พยายามเข้านะ กรี๊ด ตั๊กแตนคุสวะ ตั๊กแตนข้าว แวก อุ้ยตัวอะไร จิ๊บ เอานกมาแล้ว แมลงดานา เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง เพื่อนๆหนีไปเร็วนกมา ตั๊กแตน เฮ้อ รอดแล้วเรา ด้วงคีม กับด้วงกว่างญี่ปุ่น ทะเลาะกัน นี่ไปนะ ไม่มีทาง อย่าทะเลาะกันเลยนะจ๊ะ ตั๊กแตนใบไม้ ก็อยู่บนใบไม้ ตะขาบก็อยู่ครบนี่นา เพื่อนๆตัวอื่นตรงนี้หายไปไหนกันหมดหรอจ๊ะ ตั๊กแตนกิ่งไม้ ฉันยังอยู่ตรงนี้จ้ะ ด้วงดินปีกแผ่นยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย ตั๊กแตนตำข้าว ฉันเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้ว แมลงปอ เย่ถึงแล้ว ผีเสื้อ เรื่องอะไรหรือ มีเรื่องต้องรบกวนเพื่อนๆที่อยู่ลำดับแรกๆหน่อยจ้ะ ลองเปิดผ้าดูสิจ๊ะ พร้อม หุย เล่ หุย ออกแรงเลยอีกนิด อีกนิดเดียวเท่านั้น หุย เล่ หุย เอ้า หุย เล่ หุย ยังอีก หุย เล่ หุย เอ้า หุย เล่ หุย โว้ว โอ้โอ กว่าจะปีนขึ้นมาได้ เพื่อนๆคงเหนื่อยกันน่าดู กินให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ จะกินแล้วนะ หลบกันหน่อยนะ อู้ แบ่งกันกินให้อร่อยเลยนะจ๊ะ กินแตงโมกันอร่อยมาก พึบพึบ อร่อยจังเลย ฉันเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะเนี่ย งำงำฉันยังกินได้อีกนะ งำงำหยิบส่วนที่เหลือกลับไปกินกันด้วยนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าอิ่มจังเลย โอ้โห กลับบ้านกันดีดีๆนะ แบ่งกันกินให้อร่อยนะจ๊ะ แมลงทุกตัวก็แบกแตงโมกลับไปกินที่บ้าน เหล่าแมลงชอบใจกันมากเลย สนุกจัง และนิทานก็จบลง เด็กๆเคยเห็นแมลงกันกี่ตัวนะครับ จากนิทานเรื่องนี้ เด็กนับจำนวนแมลงทันไหมครับ ถ้านับไม่ทันเด็กลองหยุด แล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ ลองนับแมลงกับแมงทีละตัว รวมแล้วเด็กเจอแมลงกี่ตัว แมลงและแมงทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ครูทีมีเฉลย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นะครับ ครูที่มีเฉลยมาให้ก็คือ มีแมลงกับแมงรวมแล้วทั้งหมด ห้าสิบ ตัวด้วยกันที่มาเป็นแขกในวันนี้มาร่วมรับประทานแตงโมด้วยกัน เด็กๆ เจอครบ ห้าสิบ ตัวไหมครับ ถ้าไม่ครบลองกลับไปนับใหม่ดูนะครับ แล้วเจอกันเรื่องต่อไปครับ บ๊ายบาย